ถ้าไม่มีตังค์เราใช้คำว่าผ่อน4 งวดแล้วว่าไม่เป็นไรแล้ววันนั้นท่านพยอมท่านก็พูดท่านบอกว่าเนี่ยโยมอาจารย์เบียร์มาช่วยอาตมาหน่อย
อืม
ถ้าไม่ได้บอกให้เราบอกว่าไม่ต้อง 6 ล้านหรอกเอา 600ก็พอ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพามาดูอาจารย์ใหม่โอเคไหมคะ
อย่างเงี้ยมาช่วยวัดอาตมาหน่อยอาจารย์ก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวอาจารย์ไปแต่อาจารย์ยังไม่ได้รับปากท่านนะแต่อาจารย์ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เงินเรียบร้อยแล้วครบแล้ว 2.2 ล้าน
ค่ะ จริงเหรอ แล้วอาจารย์บอกทางพระพยอม
ยังไม่ได้แจ้งแต่แจ้งท่านไปแล้วว่าอาจารย์จะเข้าไปแต่ท่านไม่
ช่องหลักของอาจารย์น่าจะเป็นช่วง
แต่ไม่ได้บอก
รู้
เวลา
จำนวน
ไม่ได้บอกจำนวนว่าเราจะไปปลดหนี้ให้แค่บอกว่าอาจารย์จะเข้าไปกราบท่าน
ตอนเย็นนะคะอาจารย์จะ ไลฟ์สดปกติ
อ๋อ
ก็ไปวันที่ 5 ธันวา
นะคะแต่พอดีว่าตอนนี้
5 ธันวา
ใช่ 9 โมงเช้านัดวันที่
มีรายการมาอัดค่ะ ก็เลย
วัดสวนแก้ว
เอานัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใช้
นัดเรียบร้อยแล้ว
ช่องหลักของอาจารย์
ก็คือเรียกว่าเซอร์ไพรส์เหรอ
ก็ไม่รู้เซอร์ไพรส์หรือเปล่าหรืออาจจะมีคนไปฟังแล้วอาจจะไปบอกท่านแล้วว่าจะช่วยปลดหนี้ท่านอะไรเงี้ย
ไลฟ์สดนะ เดี๋ยวช่วงเย็นค่ะ
อ๋อ
ก็จะเอาไปถวายท่านในวันนั้นก็หวังให้อยากให้ท่านปิดหนี้ไปเลยไม่ต้องไปนั่งผ่อนเสียเวลา
ช่วงเย็นจะมีช่องหลักของอาจารย์นะคะไลฟ์สด ปกติค่ะ
ค่ะ
จ่ายให้มันจบๆไปซะจะได้จบเรื่องจบราวไป
เดี๋ยวขออนุญาตทุกท่านนะคะพาทุกท่านไปดู
อืมอนุโมทนาบุญ
สาธุสาธุ
บรรยากาศด้วยค่ะ
นี่แหละก็เลยแบบว่าเป็นที่มาที่ไปที่เราทำไปอยู่
สวัสดีครับ
ก็ เงินเหล่านี้ก็คือเป็นค่าตัวที่อาจารย์ออกไป
ส่วนหนึ่ง
แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวขอพาไปดู
บรรยายแล้วก็คนร่วม
แล้วก็คนร่วมใช่
บรรยากาศด้วยนะคะ
อ๋อเหรอลูกศิษย์
แต่เงินที่เวลาอาจารย์ไปออกข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นเงินที่อาจารย์เอาเข้ากองกลาง
อยากให้เห็นบรรยากาศค่ะ ก็ จะได้อยากมากัน
แล้วก็จะดึงเงินกองกลางเนี่ยออกมาบางส่วน อย่างเงินกองกลางเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม ครับผมครับ ได้ครับ
พามาดูบรรยากาศแป๊บนึง
ใช่ครับแล้วแต่ครับ ก็แล้วแต่มันแล้วแต่บางรายการ
นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ
อย่าง
ก็มี
ไปเมื่อวานนี้
มาดูมาไม่ใช่
ที่มอเชียงใหม่ก็ให้ 10,000
มารอนะคะ มารออาจารย์เพื่อจะ
อย่างไปโรงงานที่วิสโก้ก็ให้20,000นะครับแล้วแต่เพราะว่า
บรรยายธรรมรอพูดธรรมกันอยู่นะคะ
คืออย่างนี้ครับ คือบางรายการก็ให้ 50,000
ไม่ร้อนเลยค่ะ เดี๋ย
คืออย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าอาจารย์
วแดดร่มนะคะแล้วอากาศดีมากค่ะไม่ร้อนเลยเย็นๆนะคะ
ไม่ได้เรียกร้อง คือแบบว่า รายได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวให้ดูนะคะ
ให้ถึงค่าวิทยากร
บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากจริง
อาจารย์จะนำเข้า เลี้ยงผู้ปฏิบัติทั้งหมดเลย
ๆอันนี้เป็นชื่อบ้
ก็คือแบบว่าเอาไปเข้าแบบว่าร่วมบุญ
านสวนธรรมนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ วันนี้นะคะ มาได้เลยนะ ใครอยู่แถวนี้มาได้เลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะ นั่งฟังธรรมอาจารย์กันตรงนี้เลยค่ะ อันนี้แผน สถานที่ให้ดูก่อนนะคะ ว่าแบบบรรยากาศดีมาก อากาศไม่ร้อนเลย ใช่ค่ะ ร่มรื่นค่ะ ต้นไม้เยอะมากค่ะทุกคน ฉะนั้นไม่ร้อนนะคะ
คือได้หมดเลยครับ ได้หมดเลยจะเป็นนามบุคคลก็ได้ครับเป็นนามบุคคลก็ได้
ใช่แล้วบ้านสวนธรรมคลอง6ค่ะ search เข้าไปใน Google ได้เลยนะคะ
ในนามผม
เดี๋ยวก็ขึ้น
ส่วนมากอาจารย์จะใช้เป็นในนามผม
ลองตั้ง map มาดูนะคะ
ในนามผมแล้ว
ใครอยากมาได้เลยนะอาจารย์
ก็จะเอาเข้ากองกลางโรงทานเลย
จะบรรยายธรรมถึงประมาณ6 โมง
ก็จะติด ครับอาจารย์
6 โมงกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นแบบพวกโรงแรม
โดยประมาณนะคะ
อะไรพวกนี้ครับ
คลอง6ค่ะบ้านสวนธรรมลอง search ดูนะคะ search คำว่าบ้านสวนธรรมคลอง6นะคะจะขึ้นเลย อยู่ตรง รังสิตคลอง6นะคะ ธัญญะนะคะธัญญะคลอง6ใช่ค่ะบรรยากาศดีมากแล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะก็จะแบบ อากาศเย็นๆตอนนี้ก็ไม่ร้อนนะคะ เห็นทุกคนกำลังนั่งรอแล้วค่ะจับจองพื้นที่ <laughs> จับจองพื้นที่กันตอนนี้ยังมากันไม่เยอะนะคะแต่ก็ทยอยมาแล้วมีอาหารให้ทานด้วยนะอาหารทานฟรี มีคนมาจาคะนะคะ เพื่อให้กับคนที่มาร่วมฟังธรรมนะคะวันนี้ มีขนมจีนแล้วก็ อะไรนะก๋วยเตี๋ยวไก่เมื่อกี้นี้แอดมินไปสำรวจมาแล้วค่ะ รู้สึกว่า อร่อยอร่อยมาก สวัสดีค่ะ ลองดูนะคะ
มันก็เหมือนกันเนี่ยของแฟนอยู่แล้วพอกดปุ๊บมันมีลำโพงสองตัว
ใช่ค่ะบรรยากาศดีมากตอนนี้แบบ เอามาให้ชมก่อนบรรยากาศนะคะเดี๋ยวค่อยเข้าไปถ่ายอาจารย์ใหม่เนาะเพราะว่าอาจารย์แบบ กำลังสัมภาษณ์อยู่ช่อง7มาขออาจารย์สัมภาษณ์นะคะ
พูดเสร็จแล้วใช่ป่ะ
อยากพาเดินไปมันมีมาบริเวณเขาเยอะมากค่ะแล้วแบบ บรรยากาศดีมากๆค่ะบอกตรง แอดมินชอบมากชอบต้นไม้
แต่นี่มันไม่พิมพ์แล้วพี่จะพูดเนี่ย
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ พาไปดูนะนี่ ดูแบบดูอันนี้เขาประติมากรรม ของที่นี่เขา จะมีเป็นแบบ บริเวณสถานที่เขานะคะมี adventure นิดๆ <laughs> มีที่ถ่ายรูปเยอะมาก
แต่โทรศัพท์แฟนพูดตัวนั้นเป็นตัวหนังสือเลย ยังไงไม่รู้มัน มีแต่มัน
อ๋อ อยากเห็นหน้าแอดมินอย่าไปเห็นเลยค่ะเดี๋ยวตกใจนะคะกลัว เนี่ยหน้าแอดมินเหมือนตัวนี้เลย
เขาอ่ะมีเป็นการพิมพ์แต่มัน